ครับได้ ใกล้เก็บแล้วครับจะได้เก็บแล้วครับไม่มีเวลาถ่ายเพิ่งได้ถ่าย ลงซะอย่างเยอะเลยขายไม่ดีเลยครับวันนี้ เยลลี่ กับของเล่นเล็กๆน้อยๆครับผมมีกล่องสุ่มมีกล่องสุ่ม ไม่มีของเล่นไม่รู้จะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่า ก็มีกระบับด้วยครับ กระบับไม่ทำแล้วครับเหลือแค่นี้แล้วครับ ได้เลยครับก่อนได้เลย ไม่ทำแล้วนะครับกระบับ มีกล่องสุ่ม มีหลายแบบเลยครับกล่องสุ่มปืนฉีดด้วยครับ แล้วก็มี เนี่ยครับเยลลี่ ฝั่งนู้นเป็นกระบับ